สวัสดีครับนี่ ไอ ดี หนึ่งหก นะครับ มาแล้วครับธาตุแสงครับ เออ ได้หมดนี่ใช่ไหม เป้าหมาย ไอ ดี นี้มันมีมายากลอยู่แล้ว พอจะชนได้อยู่ เป้าหมายไกลทองครับ สำหรับธาตุแสงนะ ไกลทอง ตัวที่เหลือก็เป็นตัวใหม่ๆหน่อยก็จะดี แซลลี่ไอดอลก็ได้ หรือนักปั่นก็ได้ ติดตัวไว้ก็มันก็พอเล่นได้ อาจไม่ถึงขั้นตัวแบก หรือจะเป็น อ่า ชื่ออะไรวะลืมนะ ตัวกลางกลาง ลืมชื่อนะ บาวร็อก เออ โอเค ก็จะเปิดประมาณ สี่ร้อย ถ้ามันได้ตัวที่พอใช้ก็จะหยุด ถ้าไม่ได้เลยก็จะเปิดต่ออีกสักหนึ่งร้อยครับ แต่ก็ไม่เกินห้าร้อยแล้วก็จบ ก็มาลุ้นกันว่าจะไปถึงไหน เป็น ไอ ดี ที่มีแววครับ เดี๋ยวเปิดต่อให้ดู แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะครับ มีกิจไอขึ้น ยี่สิบ วันเนี่ย มันทำให้แบบตั้งตัวได้เลย นี่เคลียร์อะไรหลายๆอย่างให้มันโล่งแล้ว จะได้ไปลุย เนี่ย อันนี้มีตัวอยู่ประมาณนี้เอง แต่มันก็มีเกียร์ครบ ไปดูคลิปก่อนแล้วกัน เอ้ย เปิดให้ดูก็ได้นี่ เออ เรนเจอร์ ก็มีแต่แสงกับมืดอะ ตอนที่เขาแจกอะไรพวกนี้มา พวกโคลาโบยังไม่ได้เปิดเลย เนี่ย มีแค่นี้ แสงมืด แล้วก็เกียร์ที่ค่อนข้างดี อันนี้ก็พยายามรีบเปิดครับ เปิดสาม เทพเทพเลย มีโล่ ลืมเปิดตัวบิน เปิดมามัน มันเล่นได้อยู่ แต่มันต้องมีของครับ ไอ้ตัวมืด ธาตุมืดเนี่ย อ่า ช้านิดนึงนะ ฟาร์ม ไอ ดี อื่นเหมือนเดิมครับ ขออภัย ต้องทำ เวลามันน้อย อ่ะ ดู อ่ะ ดูวันนี้แล้วกัน จะได้รู้สึก รู้สึกดี รู้สึกชิล ได้เห็นของดีๆครับ จิตใจจะได้รู้สึกดีไปด้วย ไป ตั๋วมันก็ไม่อั้นนะครับนะ หัวสี่ร้อยพอดีนะ เปอร์เซ็นต์ออก เอ้ย คลิปนี้พูดเยอะก่อนแล้วกันนะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเปิดรัวๆ มันก็ไม่รัวหรอก มันก็แชร์ช้าหน่อย นักปั่นก็ใช้ได้ ก็เป็นสองแต้ม อย่างมายากลหรืออันอนุบิสเนี่ย สามเลย เพราะเป็นตัวที่มันใช้ได้จริง อันนี้มันตัวเสริม ส่วนอันนี้ผมไม่รู้อ่ะ มันก็มีตายากมีอะไรอยู่เหมือนกันนะ แต่ skill ใหม่อะ อย่างอื่นมันก็จะห่วย เอ้ย passive ใหม่อะ อ๋อ ไม่มีโจมตีด้วย อ๋อ ก็ถือว่าเป็นตัวชนและอมตะก็น่าจะถึกอยู่นิดนึง ก็ได้ พวกนี้ก็ให้สองแต้มแล้วกัน ที่มันเป็นตัวรุ่นใหม่นะอาจจะตัวชนเป็นตัวชนที่สามแต้ม เออ นักปั่นก็สองพอ เซรีไอดอลมันติดอมตะได้ก็พอได้ ไอดีหลักผมเปิดได้ตัวนี้อีกแล้วครับ โคตรน่าเบื่อเลย มัน มันได้แต่มันก็อย่างว่าต้องมีของไง จะผลักให้โดนมันก็ต้องมีโดนแน่นอน เออ ไอดีนี้ก็มีเนี่ยว่ะ มันอาจจะใช้ได้ อย่างน้อยก็สองแต้มอะ แล้วก็ไกลทองครับ เอามาเร่งวิ่งครับ มันทำให้แบบมันยืนเหมือนยืนหน้าป้อมไง ใครเกิดมามันก็บัฟวิ่งให้ ถ้าเราแบบทีมได้ได้ปลุกอะไรเงี้ย หรือจังหวะโต้กลับเนี่ย เราก็เรียกมันมาช่วยบัฟแล้วพัดมันยัดป้อมฝั่งตรงข้ามได้ ที่เหลือก็อันนี้บาวล็อกก็พอใช้ อันนี้ก็ถ้าเป็นตัวแถมที่ไม่รู้จะออกอะไรออกตัวนี้ก็ได้ครับ ยิงไกลได้ <laughs> แค่นั้นแหละ มายากลมีแล้วที่เหลือก็ไม่อยากได้ครับ บอกกันตรงๆ เอาไปวางที่ไกลทองแล้วกัน อาเปอร์เซ็นต์ drop ค่อนข้างจะออกเปอร์เซ็นต์สูงครับ คือเปิดร้อยตัวอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวนะ อย่างน้อยควรจะนะ ควรจะ เพราะเปอร์เซ็นต์ drop มันก็เกินหก หกเปอร์เซ็นต์ ที่จริงก็สักสิบหกสิบเจ็ดครั้งก็ควรจะมาแล้วไม่ต้องถึงยี่สิบครั้ง ควรจะ แล้วก็มาลุ้นกันครับว่าจะมาตัวที่ถูกใจหรือเปล่า นั่นแหละมันออกอยู่แล้วธาตุแสงธาตุมืดแต่มันจะออกตัวที่ถูกใจไหม ตัวที่เราถูกใจก็ <laughs> ถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่มันก็ได้เยอะไง อะไรก็ได้ อะไรก็ดีอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น ไอ ดี เก่าเราก็อยากได้ตัวเฉพาะทางแหละ ตัวที่เราขาด อ่ะ ลุ้นกันครับ อ๋อ ตาแรกลุยเลย สี่ร้อยตัวกันนะ เคลียร์อะไรพร้อมแล้วล่ะ โอ้ มันก็เป็นจุดที่ต้องการนะ ถ้าเครื่องเร็วๆมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ผมก็ไม่รู้จะยินดีกับใครดี เครื่องดีเครื่องเร็ว แต่ไม่เล็งยาก <laughs> เครื่องช้าเล็งง่าย โอ้โห ออกจุดที่แย่ที่สุดครับ โอ้ย ค้างนานเลยเว้ย เออ ขยับละ อุ๊บ ผมต้องเร่งรีบเปิดหน่อย อืม พอผมมีความเชื่อที่ว่ามันหมดสต็อกได้ครับ อาจจะมีรายวันวันหนึ่งออกสักร้อยตัวเงี้ย เราก็ต้องรีบมาเปิดก่อน โห โหลดนานซะด้วย ของดีอะ <laughs> ไม่ออกอย่างเจ็ดเลยอะ โอ้โห ใจร้ายแล้วว่ะ อันนี้นอกเลทครับ นอกจุด เออ ออกดีเฉย อะไรที่แปลกตาผมก็ว่าดีหมดเนี่ย อย่างนี้มันตัวเก่าอะแต่ว่าเป็นอันต้ามันก็ย่อยได้ไล่เยอะโอ้โหมันวิ่งช้าสุดๆเลยอะ ว่าอาการเดียวกันแหละแย่งกันเปิด หลังสี่ทุ่มไง มีโควต้าอยู่แล้วแหละแต่ไม่รู้มันตัด โอ้โหแสงอ๋อแสงรั่วๆแสงรั่วๆโอ้โหโหลดช้ามากครับ เบรกแป๊บ ฟาร์ม ไอ ดี หลัก ไอ้พวกตัวหลักพวกตัวหลักก็ต้องเปิดเหมือนกัน พูดพวกตัวหลักก็ขัดคัดเหลือสามเหมือนกัน เก้าเหลือสาม มันไม่ใช่จุดเลยล่ะแต่มันก็วิ่งแบบสเปะสปะมากครับ เห็นบ้างมันออกชัวร์ แต่มันออกตัวไหนเออ โอ้มัน พวกนี้ถ้าเป็นพวกแชมเปญเนี่ยผมก็ยังมานั่งทำเอา พี พีร้อยนะ แต่อย่างนี้มันไม่ได้เลย เล็งง่ายมากครับ <laughs> วิ่งช้าโคตร แต่เล็งไปก็เท่านั้น ยังไม่ได้สักแต้มเลยนะครับ ไอ ไอ ดี นี้ โอ้โห เห็นไหมฮะไอตัวที่หมุนอยู่กลางจอ น่ะที่ผมเล็งนะ อันนี้เล็งง่ายเฉยเลยเล็งง่ายสุดๆเลย <laughs> เล็งง่ายจนลำบากใจ ง่ายเกินไปเอาจุดนี้บ้าง เลือกจุดได้เลย <laughs> มันอะไรก็ไม่ออกไง ผมก็พยายามไปจุดประจำผมไป เพราะถ้าไปจุดอื่นแล้วมันออกอ่ะผมจะเสียความมั่นใจทันที ว่าความเชื่อที่เรามีมันมั่ว อืม อ่ะ โอ้โห ผมว่าหลังดึกๆกว่านี้มันอาจจะ เรทต่างจากนี้ การหมุนมันน่าน่าจะแตกต่าง ก็อาจจะเดายากครับ พยายามไปจุดอื่นๆแล้วกันครับ ยังมีโอกาสแก้ตัวอยู่ครับ จุดเดิมเหมือนมันจะโอ้โหออกอยู่ครับโอ้โหออกตัวอะไรก็ไม่รู้ อืม โอ้ไม่ใช่ด้วย ได้สักแต้มยังว่ายังไม่ได้นะครับ นายอำเภอ เดี๋ยวอันนี้ไปดู skill ไม่เกี่ยว เราเอาแสงมืด เราถ้าแสง โอ้โห วันนี้เปิดมั่วอยู่นะครับ เป็น ไอ ดี แรกนะ มันก็ยังอะไรไม่ได้ แถมผมว่าคนน่าจะถล่มเปิดกันเยอะ จนแม่งหลายอย่าง slow motion ไปหมดเลย ครึ่งทางยังไง ยังยัง พันหนึ่งครึ่งทาง ไม่ใช่อ่ะ ผมว่าเลือก ผมเลือกจุดเดิมดีกว่า เพื่อความมั่นใจ มาครับ เฮ้ย สามแต้มแล้ว เรียบร้อยครับ ไอ ดี นี้น่าจะไปต่อได้ครับ อ่า สบายใจแล้วครับ สุดยอด เป็นจุดที่ต้องการไหมไม่รู้จำไม่ได้ แต่พยายามไปจุดเดิมครับ เออ วิ่งไหวกันเนี่ย โอเค แชมเปญมาครับ ทำ พี ร้อย โอ้ ไอ ดี พวกนี้มันเพิ่งเริ่ม ไม่ห่วงกับทำ พี ร้อยเท่าไหร่ครับ เพราะมันอีกไกลไง วิ่งไวแล้วครับ ไอตัวไอที่ที่เล็งอ่ะ วิ่งไวปี๊ดเลย อะไรอ่ะ อะไร โห เราก็กะวิ่งช้าๆ ชิวๆ สบายๆ เลือกจุดไหนก็ได้ อยู่ดีกลับมาวิ่งไวใช่ โอเค ต่อ ผ่านแล้วครับ ไอดีนี้ มายากลก็มี ตัวเร่งวิ่งก็มี ที่เหลือก็อาจจะเป็นธาตุมืด บาวยมมาทูตนั่นแหละ ตัวเดเมจก็อาจจะไปเอาจากโคลาโบแล้วกัน แหมเท่เหลือเกิน เหลืออะไรอ่ะ นักปั่นนะ นักปั่นก็พอได้ ลืมไปหมดแล้ว อายุเยอะ แรมเสื่อมเลยล่ะ สบายใจครับ ไก่ทองมาครับ เดี๋ยวก็น่าจะเริ่มจัดเป็นแบบ ไอ ดี ที่มันท็อปๆ ไม่อยู่รวมๆกัน เพื่อจะง่ายต่อการฟาร์ม เพราะตอนนี้ก็ ไอ ดี ไก่กับ ไอ ดี เอ๊ะ ไอ ดี กาก ไอ ดี เปิดได้ดีๆก็ฟาร์มมั่วๆกันไป ทำให้มันเร่งยากไง ก็ต้องไปเฉลี่ยครับ เซตอื่น โอ้ย โอเค เฮ้ย อย่างเงียบเด้ ไก่ทองจริงไหมวะ กูไม่ได้ฝันไปใช่ไหม <laughs> กลัวจะหลอกตัวเอง ที่เหลือก็น่าจะไปเติมกับพวกตัวโคคนเราระโบถ้าเราแบบจะเล่นประมาณไหนอะ โอ้อันนี้หมุนนานอีกแล้ว โอ้ตกใจ มองอยู่ท่าแสงไหม ดูยังก็ทรงทรงเทพเลย ตัวพวกนี้ก็ได้นั่นแหละนะ หลายๆคนก็ปั้นขึ้นนี่ มาว่ะ สองแต้มไปแล้วกันอันนี้ อันนี้ไม่มีสูตรเปิดไว้นะครับ มาดูแววแล้วไม่น่าจะเท่าไหร่ เพราะตอนนั้นเราเปิดยกยกเซตใช่ไหม มันก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงอยู่ อันนี้เปิดทีละละตัว โอ้อันนี้สองตัวก็ได้อีกห้าแต้ม โอ้รอดครับ ไอ ดีนี้เป็น ไอ ดี หลักๆแน่นอน ได้เล่นได้ฟาร์ม ที่จริงมันก็ฟาร์มไปล่วงหน้าแล้วล่ะ เคลียร์แบบ เคลียร์ของเคลียร์อะไรมาให้มันเล่นง่ายละ นั้นเปิดสี่ร้อยไหม ไม่ต้องหรอกมั้ง ถอยไปดูหน่อยครับ เผื่อว่าเราอยากได้อะไร นักปั่นกับไอดอลนะ นักปั่นกับไอดอลเท่านั้นละมั้งหมดละ ที่เหลือก็บาวล็อกอ่ะ เดเมจผมไปหาตัวอื่นดีกว่า บาวล็อกมันเหมือนปัญหามันคือมันไปยืนใกล้ครับ มันแรงก็จริงมันแต่มันโดนสวนหน้าหงายไง ปัญหาหลักเลย แล้วยิ่งมีตัวที่มันมาแก้ทางกันอะ บาวแล้วผมยืนไม่ได้ โอเคก็เอาอีกหน่อยนึงแล้วกัน นักปั่นกับไอดอลอะไรพวกเนี้ยมาฆ่าเวลา ไอดอลถ้าคนที่ยังไม่มีพวกอมตะก็เล่นได้ครับ แต่ก็โคโคลาโบมันก็ง่ายกว่าครบกว่า ที่มันไม่โดดเด่นเพราะ คนเขามีตัวอมตะกันหมดแล้วไง เขาปั้นจนแน่นหมดแล้ว แล้วนี่มามันไม่โดดเด่นไง มันก็คือแบบ เออรวม skill ดีๆ ที่เคยมีมา อยู่แล้ว ซึ่งคนอื่นเขาก็มีแล้วเขาอัพเต็มไปหมดแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นมันต้องมาสร้างมาเพิ่ม แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีมันก็ ก็ดูดูดี ครบเลยตัวนี้เจ๋งเลยอะไรเงี้ย เหมือนรวมของดีของปีก่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสำหรับ ผู้เล่นเก่าก็อยากจะได้อะไรที่มันโดดเด่นกว่านั้น ที่มันแบบแตกต่างจากตัวที่เคยมี เป็นตัวที่มีแล้วก็ไม่รู้จะเอามาทำไม ต้องมาเหนื่อยเหนื่อยปั้นอีก เออไม่ออกจุดแล้วเว้ย เร็วก็บ่นนะ ช้าก็บ่น เซ็ง เอ้า โอ้ไม่เอางี้ดิ เอาธาตุแสงอีกหนึ่งตัวครับ แล้วจะพอครับ เก็บไปลงโคลโบอะไรพวกนี้ดีกว่า โอ้โห จุดเดิมยาวๆเลย แล้วก็วิ่งไวมาก อืม โอ้โห ผมว่าผมคนเล่นกันเปิดจริงๆอ่ะ เฮ้ย แม่มดมาบ่อยยัง แชมเปญไม่ได้เหรอ อึด อือหือ คิดว่าธาตุมืดมา เอา จุดห้าศูนย์ พี่เมะ วันเสาร์ด้วยนะ แย่งกันเล่น อืม จุดหนึ่งศูนย์ โอ้ มันก็ได้อารมณ์ของตัวธาตุแสงนะ <laughs> ได้แต่ตัวเทพๆตัวบินบินแฟรี่เทลแล้วนี่ทั้งนั้นเลย ใครเห็นก็คิดว่าใช่ โอ้โห หมุนนานเลยทันที วิ่งไวแล้วหมุนนาน มามา ออกเข้าตัวจะได้ไปไป โอ้ ไม่ใช่สิ อืม โอ้โห โอ้ มาอีกแล้วเฮ้ย เกินไปนะ อี อืม มันก็ไม่ง่ายนะ รู้สึกหมดพลังเหมือนกันว่ะ เออออกแรงดีแต่มันเป็นตัวที่อะไรวะเขาไม่ใช้อะย่อยอย่างเดียวเลยเนี่ย ฮิเมะอีกแล้ว ใช้ได้อยู่นะ เร่งวิ่งเร่งอะไรได้ ยืนไกลๆอยู่ เฮ้ยมาไวๆหน่อยเว้ย อ่ะเดี๋ยวรัวๆแล้วนะครับ ไม่เล็งนะ สี่ร้อยพอดีนั่นแหละ เล็งใหม่ก็ได้ อย่างน้อยมันใกล้ใกล้จุดที่เราชอบไม่งั้นมันออกแต่ตัวเก่าๆเนี่ย เออ ไอ้จุดสามศูนย์นั่นผมว่ามันตัวเก่าเก่าล้วนเลย ไอ้นี่มัน ติดอมตะด้วยใช่ไหม โลโลร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยอันนี้เร่งวิ่งได้ เฮ้ยออกแต่ตัวถูกใจเว้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มาเลยวะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ แม่ <laughs> ไม่ออกเว้ย รีบหน่อยเพื่อน เปลือง กะหลุดสักตัวจะได้จบๆครับอันนี้ไม่ได้แล้วผมว่าผมได้ตัวที่อยากได้ผมต้องจบเลยละกับ ไอ ดี ต่อๆไป มาลุ้นให้ออกแล้วมันไม่ออกแล้วเสียดายเปล่าๆเลยเนี่ย อือหือหัวใสเลยธาตุแสง ฮันนี่ตัวย่อยอีกแล้ว เจ็ดครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห ธาตุมืดมาก่อน อลิสอีกแล้ว โอเคครับจบแล้วแชมเปญโอเคครับชอบแชมเปญ ชอบไปก่อนแหละก็ไม่รู้จะได้ใช้จริงหรือเปล่า อุ้ยไม่มาจริงเหรอสามครั้งสุดท้ายครับ ไม่ได้ก็ต้องจบแล้วครับเปลืองโคตร เนี่ยเหมือนติดการพนันเลยว่ะ แทน โอ้โหพอครับ แต่ที่จะกำไรจะขาดทุนเอาสิ สรุปผลครับโอ้ยเหนื่อย ธาตุแสงที่มาเพิ่มครับ <coughs> ไกลทองสามแต้ม จดก่อน ช้านิดนึงนะ ไกลทอง อันนี้ข้ามไป เค เอส เอ็ม มีเบอร์เซิร์กใช่ไหม ก็ได้เล่นอยู่แหละ ตัวชนไหม ตัวชนยืนห่างๆอยู่ ระยะน่าเกลียดชิบ น่าเกลียดมาก ยืนชนเลยไม่ได้นะ ยกเลิกอมตะ ไม่มี damage เนี่ย น่าเบื่อจริงๆ เราก็ต้องไปหา damage จากตัวอื่นไง โอ้โห แล้วมันแบบ เนี่ยขาดขาดเกินเกินนะ อย่างไอดอลน่ะ มันก็คือรวม skill ของดีๆของปีก่อนๆไง ส่วนอันนี้ก็มี skill ใหม่ไง ก็เลยรวม skill แปลกๆ skill แปลกๆของปีก่อนๆ เพราะเอาแต้มไปลงกับไอ้พวกพวกนี้ไปหมดแล้ว อ๋อ อมตะได้นี่ก็สองแต้มแล้วนะ อย่างน้อย บาทหลวง โอ้ย ปากกา ก็ถือว่าชนได้ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวชนก็อมอมตะได้ ก็สามแต้มแหละ อมาเทเลสึ ตัว damage ใช้เลย แต่ตัวเก่าอะ มันน่าจะเร่งวิ่งได้นะ อ๋อ มันก็ skill ดีนะ มัน มันชอบแหละ เท่แหละ เหมือนผมจะเลิกเล่น หยุดเล่นไปก่อนยุคตัวนี้มาใช่ไหม เพราะถ้าผมเห็นผมน่าจะกรี๊ดเนี่ย ถ้าเปิดไม่ได้เนี่ยน่าจะทุบทุบพื้นน่ะ ทุบกำแพงบ้านน่ะ ก็ทุบเครื่องเลยล่ะ โอเคครับ ไอดีนี้จาก ยี่สิบสี่ แต้ม ก็น่าจะได้อีก หก แต้มเป็น สามสิบ พอดี ถือว่าสูง พอๆกับ ไอ ดี หลักๆเลย ไอ ดี หลักผม สี่สิบ แต้มได้มั้ง ที่ดีๆนะ ที่เหลือก็ สามสิบ แต้มอย่างนี้แหละ แถมมีตัวที่จะไปต่อแล้วก็มีบี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ รอคลิปต่อไป